วินนับหนึ่งสองสาม
ไปโอ้โห เควินโอ้โห
กล้องจับไม่ทันแล้วครับกล้องจับไม่ทันแล้วครับตอนนี้
นี่อย่าทะลุตาข่ายนะ
กล้องจับไม่ทันแล้วครับตอนนี้ สีฟ้านำสีชมพูไป กล้องจับไม่ทันแล้วครับตามมาที่สีชมพูนะครับโอ้โหเร็วมาก
นี่เร็วมาก
ชนะเส้นไทยแล้ว
สีชมพู สีชมพูเร็วมากตามติดมาด้วยเควินโอ้โห
ไม่ทันแล้วสอง
ตามติดมาด้วย
ข้อสุดท้ายเลย
ชมพูลุ้นรักนะคะ สีฟ้า
เขาเป็นหอบหืดแล้วนะคะ
เราต้องพักก่อน
one
มา
two three ตอนนี้เขาเป็นโรคหอบหืดไปแล้ว
สีชมพูลุ้นรักสีฟ้าปัดเปรียว โอ้
มาเควินแข่งกับพ่อ
ย เควินได้ท้าประลองกับพ่อจ๋า
เส้นนี้
เควินจะท้าประลองกับพ่อจ๋าแล้ว
หนูไปอยู่ด้วย
เข้าไปอยู่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ
one two three ไปเลย
เฮ้ย
ฮึบอัพไปแล้ว นำโด่งไปเลยครับทีวีแมนโอ้โห ระวัง
ห่างน้องไว้
แล้วก็
You win. You could the win. The winner.
มาหาแม่ต่อลูกเลยมาใกล้ๆแม่
ใครเข้าเส้นชัยก่อนก็คือ
ที่ยังขี่มาหาแม่แล้วก็ผ่านไปขี่ไปเลย
เควิน
ปกติหนูเก่ง
โอ้ วิ่งเร็วแท้